ตำรวจเองไม่ไหวแล้ว ร้องสำนักอนามัยกทม ส่งทีมปฏิบัติการกวาดล้างหนู ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธิน เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครกว่า สิบ นาย เดินทางมาพร้อมอุปกรณ์กรงดักหนู เพื่อมาปฏิบัติการกวาดล้างจับหนูในพื้นที่ ตามที่ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางได้มีการร้องขอทางเจ้าหน้าที่มา โดยช่วงนี้พบมีหนูชุกชุม สร้างความเสียหายแก่อุปกรณ์ของราชการ โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการสำรวจอาคารศูนย์รับแจ้งความ ซึ่งอาคารแห่งนี้เป็นตึกสามชั้น โดยเป็นอาคารเก่าปรับปรุงใหม่ และมีสภาพเหมาะแก่การแพร่พันธุ์ของประชากรหนู ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะมีการกระจายกำลังกันนำกรงสำหรับดักจับหนู ไปวางไว้ตามจุดต่างๆทั่วอาคาร โดยใช้ลูกชิ้นเป็นเหยื่อล่อ ทางนี้จะมีการประเมินผลของการกวาดล้างหนูในวันต่อๆไป จากการสอบถามแม่บ้านที่ดูแลความสะอาดเล่าว่าทั้งตึกมีหนูชุกชุมมาก ยิ่งตอนกลางคืนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรบอกว่าพวกมันจะพากันวิ่งมาหาอาหารอย่างคึกคัก พอเช้ามาจะเห็นเศษอาหาร กล่องข้าว ภาชนะต่างๆ ตกกระจายเกลื่อนพื้นไปหมด อย่างไรก็ตามทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเฉพาะทาง อาชญากรรมที่ซับซ้อนที่มีลักษณะเป็นองค์กร หรือมีขอบเขตอำนาจนอกเหนือจากตำรวจท้องที่ที่จะดำเนินการได้ ซึ่งรวมไปถึงอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ไม่ถนัดในการดักจับหนู จึงต้องประสานร้องขอสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครมาช่วยจับในครั้งนี้